ก็ยังคงอยู่ในเรื่องของการแข่งขันซีเกมนะคะต้องบอกว่าทางกกทค่ะเขาได้นำทัพเปิดกิจกรรมโรดโชว์และก็ทูบคาราวานครั้งที่สามที่หาดใหญ่จังหวัด
ค่ะ
songkhla ปลุกกระแสเจ้าภาพซีเกมและก็ ASEAN PARA Games สองพันยี่สิบห้าเชียร์ไทยสุดใจขวาชัยไปด้วยกันค่ะ ที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่จังหวัด songkhla ดรกองศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมโรดโชว์นะคะและการทรูตคาราวานครั้งที่สามภายใต้แนวคิด Road to Sea Game and ASEAN Para Games สองพันยี่สิบห้า เชียร์ไทยสุดใจคว้าชัยไปด้วยกันเพื่อสร้างกระแสการรับรู้และก็แรงสนับสนุนจากประชาชนทั่วประเทศในโอกาสที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่สามสิบสามและกีฬา ASEAN PARA Games ครั้งที่สิบสามโดยมีนายชูชีพธรรมแพทย์รองผู้ว่าราชการจังหวัด songkhla นางสาว กับผู้อำนวยการสำนักผู้ว่าการและก็โฆษกกกทผู้บริหารจังหวัด songkhla ผู้บริหารกกทพร้อมด้วยนักกีฬาทีมชาติไทยเข้ารวมค่ะบรรยากาศในงานนะคะก็เต็มไปด้วยความคึกคักจากกิจกรรมหลากหลายค่ะทางการพูดคุยสร้างแรงบันดาลใจกับนักกีฬาทีมชาติไทยในกิจกรรม Inspire the Game นะคะคลินิกกีฬาปลุกพลังฟันการแสดงมินิคอนเสิร์ตค่ะจากศิลปินรูปท็อปค่ะและการรวมสนับสนุนกับซ่องนักแสดงนุ่มค่ะก็คือเพิร์สซักกรนะคะและก็พีคพิมรับพิมพ้นจากซีรีส์สลักรักในแสงจันทร์ Love in the Moonlight ค่ะ
โอกาสนี้ค่ะดรกองศักดิ์ ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ได้บอกค่ะว่ากิจกรรมรถโชว์และทรูปคาราวานครั้งนี้เนี่ยจัดขึ้นเป็นครั้งที่สามเพื่อจะสร้างกระแสความตื่นตัวแล้วก็แรงบันดาลใจให้คนไทยรวมเชียร์นักกีฬาทีมชาติไทยอย่างสุดใจนะคะก็ต้องเตรียมตัวเตรียมมือรับพบกันนะกับกีฬาซีเกมแล้วก็ ASEAN PARA Games สองพันยี่สิบห้าที่จะจัดขึ้นในหนนี้นั่นเองนะคะ
ครับก็ต้องขอบคุณรัฐบาลนะครับแล้วก็สมาคมกีฬาต่างๆรวมถึงภาคเอกชนนะครับที่ได้ช่วยกันนะครับในการเตรียมการความพร้อมของประเทศไทยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามั่นใจนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าทุกอย่างจะเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะเป็นเจ้าภาพซีเกมและ ASEAN PARA Games ได้อย่างสง่างามนะครับครับในจังหวัด songkhla เองก็วันนี้ก็ติดตามนะครับในเรื่องของความพร้อมสนามต่างๆที่ดำเนินการนะครับซึ่งส่วนใหญ่นะครับต้องขอชื่นชมจังหวัด songkhla เลยว่าดำเนินการได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็มีความพร้อมสูงนะก็อาจจะมีบางสนามที่ยังไม่เสร็จนะครับแต่ว่าได้สอบถามนะครับแล้วก็ ทางผู้ที่รับผิดชอบก็สร้าง ให้ความมั่นใจนะครับว่าทุกอย่างก็จะเป็นไปตามตารางแล้วก็สามารถที่จะรองรับการแข่งขันได้ทุกชนิดกีฬาคือสิบชนิดกีฬาที่จะเกิดขึ้นที่ songkhla